ค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะไปคุยกันเรื่องของมาราธอนเหมือนกันเมื่อสักครู่นี้คราวนี้เป็นเรื่องของการวิ่งมินิมาราธอนนะคะที่จะเชิญชวนท่านผู้ชมนะคะไปร่วมงานคมชัดลึกวิ่งลอยฟ้ามินิมาราธอนสะพานภูมิพล2นะคะวันที่ 23 ธันวาคมนี้อีก2วันเท่านั้น
ครับ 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 ก็คงจะต้องวิ่งมาราธอนเพราะว่าท่านวุฒิสมาชิก คุณหมอจตุรงค์ธีรกนกก็คงจะต้องมาราธอนอีกนานนะครับ <laughs> สำหรับที่จะ
ค่ะ
ให้รถไฟไทยก้าวหน้าต่อไปได้แต่ก็ดีนะฮะล่าช้าอย่างนี้เราจะได้เทคโนโลยีใหม่ๆทำให้มันก้าวหน้าไปเลยนะครับเราอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้นะครับแล้วก็ของเก่าก็รักษาเอาไว้ให้นักต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยว
ค่ะ
ของใหม่เราก็ทำกันต่อไปนะครับแต่ว่าวิ่งมาราธอนครั้งนี้เป็นโอกาสเดียวและจะไม่มีอีกแล้วนะครับเพียงแค่2ชั่วโมงเท่านั้นเอง6โมงเช้าถึง8โมงเช้า
ค่ะ ค่ะ
วันอาทิตย์นี้นะครับที่ท่านจะได้ขึ้นไปบนสะพานภูมิพล2สัญลักษณ์ของการแก้ไขปัญหาจราจรและก็สัญลักษณ์ของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างยั่งยืน
ค่ะ
ของกรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพก็ต้องคนกรุงเทพ จะเห็นน้ำใจของคนสมุทรปราการก็วันนี้แหละครับเขารอเราอยู่นะฮะคนพระประแดงก็คอยต้อนรับคนปากน้ำก็คอยต้อนรับท่านอยู่นะครับไปดูนะครับว่าสิ่งเหล่านี้ได้ช่วยปัญหาคนกรุงเทพได้อย่างไรบ้างนะครับ
ใช่ค่ะนัดรวมพลการเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ในการวิ่งลอยฟ้าครั้งนี้
ครับ
เวลา 5 นาฬิกาไปเจอกันที่สวนสุขภาพบางยะแพรกจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ครับ ไปดูนะครับตอนนี้ท่าน
เจอกันแน่นอน
ตำรวจใช่ไหมฮะท่านรองผู้การอยู่กับเรา
ค่ะแต่ว่าเมื่อวานนี้นะคะท่านพันตำรวจเอกวสันต์บุญเจริญรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ
นะฮะ ครับ
มายืนยันกับเราแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วว่า ไม่มีปัญหาเรื่องของการจัดการบริหารจัดการจราจรเพื่อที่จะ
การจราจร ครับ
อำนวยความสะดวกให้บรรดาพวกเราที่จะไปวิ่งมาราธอนกันนั้นนะคะ
ครับ
จะได้วิ่งกันสะดวกสะดวกด้วยว่าจะแบ่งเลนฝั่งซ้ายนะคะ2เลนซ้ายเนี่ยให้เป็นพื้นที่วิ่งบนสะพานแห่งนี้แหละค่ะแต่ว่าฝั่งขวาก็ยังเปิดให้รถวิ่งอยู่นะคะลุงแจ่มคะ
ครับ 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 เรามาฟังคนที่อยากจะวิ่งไหมมาไกลด้วยนะครับสวัสดีครับป้าอีทครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะป้าอีทค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะป้าอีทค่ะ
ครับเห็นป้าอีทสนใจเป็นจะวิ่งด้วยเหรอฮะ
อ๋อ ค่ะใช่ค่ะคืออย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ลูกขาขออนุญาตเรียกลูกนะป้า65แล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะคือตอนนี้หาดใหญ่มันฝนตกหนึ่งนะคะแล้วก็ ทางพวกเราที่จะไปกันเนี่ยประมาณ 4-5 คนก็ยกเลิกกันหมดนะคะเพราะว่า
อ๋อเหรอฮะ
อืม
มันกลัวช่วงนี้มันมีปัญหาเรื่องแบบว่าเขากลัวระเบิดใช่ไหมมันก็กลัว
น้ำท่วม
อืม
ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูก
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
อ๋อเหรอฮะ ครับตอนแรกตั้งใจ
ค่ะก็
แต่เห็นตั้งใจจะมาด้วยนะ
จะมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คะ
อืม
ตั้งใจมากเลยค่ะเพราะว่าโทรไปติดต่อว่าจะพักกันตรงไหนอะไรมีเต็นท์มีเราเตรียมเต็นท์อะไรกันไปเรียบร้อยแล้วเพราะวัน
อืม ครับ
ค่ะ
ก่อนที่เราไประยองเราก็ไปนอนเต็นท์กันนะคะ
ค่ะ
ครับครับ
อืมไม่เป็นไรค่ะเสียดายเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวมีโอกาสหน้า
ครับไม่เป็นไรครับโอกาสหน้าก็ไปดูน้ำท่วมก่อนแล้วกัน
ค่ะ
นะฮะน้ำจะท่วมบ้านละ
นั่นนะคะเพราะว่า มันปัญหาใหญ่ตอนนี้คือปกติอันป้าก็วิ่งอยู่นะวิ่งฮาฟกับวิ่งมาราธอนแล้วก็วิ่งบางทีก็วิ่งมัน
เหรออ๋อฝนตกหนัก
ค่ะ
แล้วแต่กลุ่มอายุอะค่ะลูก
อ๋อครับครับ
ค่ะแต่ป้าอีทวิ่งอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ครับ
คะเป็นคน ที่รักสุขภาพในการออกกำลังกายเรื่องวิ่งเหรอ
ค่ะเพราะว่าป้าปั่นเสือภูเขาอยู่ด้วยไงคะก็
อ๋อ 65ไปเสือภูเขาเหรอ
อืม
65แล้วค่ะ
คะ
ฮะ
ลูก
ฮะ
แล้วปกตินั้นก็ซ้อมวิ่งทุกวันนะคะลูกวันหนึ่ง10 กิโลมั่ง
ครับอืม
10 กิโลมั่ง15บ้างอะไรเงี้ยก็วันค่ะวันก่อนก็วิ่งจากไอเนี้ยค่ะ
โอ้พอดีเลยที่นี่10 กิโลอืม
Ocean to Ocean หาดใหญ่สตูลไปอะค่ะลูก
ครับครับครับ
ค่ะ
ค่ะก็
ถ้าฝนหยุดก็มานะครับ
ได้ค่ะคือปกติที่บ้านนั้นก็รับหนังสือคมชัดลึกประจำแต่ว่าป้า
ครับขอบคุณมากฮะ ฮะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากได้เสื้อมากเห็นเสื้อมันสวยอะค่ะ
ครับบินมาเอาเลยฮะจะละเก็บไว้ให้
ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้นะคะป้าอีท
ครับ
เอาไว้คราวหน้า
ถ้ายังไงก็
เชิญ
ค่ะ
ฮะขอบคุณมากครับคราวหน้าเจอกันใหม่
ขอโอกาสหน้านะ
ได้
อืม
คะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะลูกนะ
ครับฮะ
สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ฮะ อีกคนหนึ่งคุณประกิตใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่ในสายจากชมรมสนามชัยนะคะอันนี้ คุณประกิตสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เห็นว่าจะมาร่วมวิ่งกับเรา
ก่อนอื่น ครับผม
ครับ
ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ
ครับ
ครับผมอยู่ประกิตอยู่ชมรมสนามชัยนะครับ
ค่ะ
ครับพอด
จากจังหวัดค่ะ
ี อะไรฮะ
ค่ะจากชมรมสนามชัยเป็นชมรม
ครับผมอยู่ข้างวัดพระแก้วครับผม
อ๋อครับอืม
ค่ะ
ครับพอดีผมอ่านหนังสือพิมพ์คมชัดลึกประจำอยู่แล้วแล้วเป็นแฟน
ค่ะ
มาแท้ เพอน่ะ ผมเห็นว่ารายการวิ่งน่าสนใจมาก ผมอยากจะไปวิ่งในวันอาทิตย์นี้ครับพี่
ครับ
ค่ะเชิญค่ะยินดีเลย
ครับแล้ว ผมวิ่งแบบ10 กว่าปีแล้วแล้วก็บรรยากาศก็ดีอย่างเราก็เป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ย
อืม ครับเคยขึ้นไปวิ่งบนสะพานนี้ยัง
แล้วก็ต้องไปดู เคยวิ่งรู้สึกว่าครั้งแรกรู้สึกว่าผมจำไม่ผิดคงคือเป็นฝั่งพระแดงครับพี่
อืม
มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่จัด
ครับ
พระประแดงอ่ะ
อ๋อครับครับอืมอืม
ครับผม แล้วคุณฝั่งปู่เจ้าสำโรงนี่ผมพยายามสอบถามเส้นทางว่าผมไม่ค่อยชินทางฝั่งนู้น
ค่ะ
ครับครับมา
ครับเพราะผมตัวผมเองเนี่ยผมทำงานอยู่แถวฝั่งตรงนี้เองอยู่แถวปิ่นเกล้าเอง
อ๋อ
ครับครับอืม
คนละฝั่งกันแต่ว่าฟิตซ้อมแค่ไหนยังไงคะคุณประกิตคะ
คนละฝั่งกัน ก็โอเคผมก็เพิ่งผ่านกรุงเทพมาหยกๆนะฮะ
อืม <laughs> เหรอฮะอ๋อกทมใช่ไหมเออครับ
รายการกรุงเทพ 21โลมา ครับผมเพิ่งผ่านมาหยกๆนี่เองแล้วก็อย่างใจรักหนังสือพิมพ์ที่ผมอ่านด้วย
ครับ ครับ อืม อ๋อครับ
นะฮะ
ขอบพระคุณมากเลยครับ
แล้วก็ผมกะจะไปสายสองแล้วก็ไปลงที่สำโรง
อ๋อครับ
ค่ะ
นะครับผม
ได้เลยครับได้ครับ
อ๋อขอบพระคุณ
ครับผม
ครับ
ยินดีแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ
อยากครับผม
อืม
อยากชวนเพื่อนๆมาวิ่งให้ทุกคนนะครับ
มากันเยอะๆเลยค่ะมาเยอะๆเลย
ครับ
ครับผมมาช่วยเป็นกำลังนะ
นะคะ ค่ะ
ดูวิวสวยอะไรสวยเปลี่ยนบรรยากาศวิ่ง ตามถนนมากๆแล้วลองเปลี่ยนบรรยากาศวิ่งหน่อยดิ
วิ่ง
ครับ
ว่าเป็นยังไง
บนสะพานลอยฟ้าหน่อยรับรองไม่เหมือนใครนะคะแล้วก็สร้าง
<laughs> ครับ
ครับผม
ประวัติศาสตร์ด้วยนะคะคุณประกิตงั้นเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับผม
ครับอืม
นี่เป็นความรู้สึกของคนที่เขาจะมาร่วมกิจกรรมนะคะท่านสว
ครับ
ก็มาวิ่งนอกจากวิ่งแล้วก็เป็นการรวมพลังนอกจากเรื่องของสุขภาพแล้วนะคะ
อืม ครับอืม
รวมพลังกันทำกิจกรรมดีๆในอนาคตด้วยย้ำกันอีกครั้งท่านผู้ชมสามารถติดต่อตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอนะคะ
ครับ อืม ฮะ
สอบถามรายละเอียดในช่วง2วันสุดท้ายก่อนจะไปเจอกันจริงๆตี
ฮะ
5ที่สวนสุขภาพบางยะแพรกนะคะ
อืม
ติดต่อได้ที่อยู่ที่เบอร์โทรศัพท์นี้ค่ะ
ครับครับก็รบกวนท่านวุฒิสมาชิกนิดนึง
ครับ
จะปีใหม่แล้ว เราจะได้เห็นเสาต้นแรกของความรถไฟความเร็วสูง
นั่นก็คงเป็นความหวังเป็นความหวังและผมคิดว่า
<laughs> ครับ
คนไทยเองคงดีใจ
ครับ
นะ
อืม
ฮะก็คงฝากทางรัฐบาลเองว่านี่ก็อาจจะเป็นของขวัญชิ้นใหญ่มาก
อ่า
สำหรับพี่น้องชาวไทยในการที่มีความหวังได้ขึ้นรถเร็ว
ค่ะ
อืม
ๆนะฮะแล้วก็ตรงต่อเวลาเป็นรถไฟที่เร็วและตรงต่อเวลาและการบริการต่างๆตรงนั้นก็ได้รับการพัฒนา
ครับ ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าในขณะปีใหม่เนี่ยนะฮะ จากที่ติดตามในเรื่องของรถไฟไทย ก็คงจะมีการพัฒนาขึ้นมากขึ้นจากงบที่ตั้งเป้าในการพัฒนารถไฟใหญ่
อืม ครับ
ใน4 ปีข้างหน้าคือตั้งแต่2554 จนถึง 2257 นะฮะที่
2555 ครับ
170,000 ล้านเนี่ยฮะ
อ๋อครับ
ก็คงจะมีการดำเนินการไป
อืม
ตรงนั้นรถไฟไทยเองในส่วนหนึ่งก็คงจะเห็นรูปร่าง
ครับ
ค่ะ
อืม
ที่มีการพัฒนาที่ดีขึ้นนั่นคือความหวัง
ครับ
คนในรัชกาลที่5มาก็คงอาจจะจำไม่ได้ละต่อไป
อ่า
นะฮะก็คงอาจจะตรงนั้น
ค่ะก็หวังว่าจะเป็นของขวัญรอนานไม่เป็นไรขอให้มา
ขอให้ได้
ครับ
อย่าเป็นรถไฟสาย100 ปีอย่างที่ลุงแจมบอก
แต่มาราธอนเราเสร็จก่อนละ
<laughs> หวังว่าจะไม่เป็นรถไฟสายมาราธอนนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะท่านสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดร้อยเอ็ดนายแพทย์จตุรงค์ธีระกนกนะคะที่มาให้ข้อมูลบอกในสิ่งดีๆก่อนจะถึงช่วงเทศกาลปีใหม่ว่าเราจะมีของขวัญกันแน่นอนนะคะ
อืมครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นต้องขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับดีครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ดีครับสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้หมดเวลาของลุงแจ่มออนแอร์แล้วไปเจอกันวันที่
อืม
23 วันนั้นเราไปวิ่งมาราธอนด้วยกันก่อน แต่ว่าเจอกับรายการลุงแจ่มออนแอร์กันตามปกตินะคะ
ครับ
ในช่วงสัปดาห์หน้าช่วงที่เราจะนับถอยหลังเขาดาวเข้าสู่ปีใหม่นะคะ แต่ว่า รายการเรายังอยู่อีกนะคะในปีหน้าก็เจอกันใหม่ตลอดนะคะ
ครับ
วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ